การขอเลข กับขอนแม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะก็เป็น
เป็นหนึ่งแนวทางใน
ขอนแม่ตะเคียนแม่การขอโชคนะครับ
นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เหมือน9เลยนะเนี่ย
9สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ก็เป็น EP 2ท่านผู้ชมเนาะก็คือเป็นการขอเลข กับขอนแม่ตะเคียนตรงนี้ท่านผู้ชมเนาะก็เป็นขอนแม่ตะเคียนแม่สีแพรเช่นกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าชายทัดอองสามารถที่จะขอเลขได้หรือยังท่านผู้ชมวันนี้พาชายทัดอองมาขอเลขด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าได้เลขอะไรนู่นวะชายทัดอองยืนอยู่นู่นนะครับอองหวัดดีท่านผู้ชมด้วย โอเคท่านผู้ชมวันนี้สามารถที่จะเอาชายทัดอองมาขอเลขด้วยนะครับปกติ ก็ยังไม่สามารถเดินทางมาเนาะตอนนี้เราก็ไป ดึงตัวชายทัดอองออกมาขอเลขกับแม่สีแพรเป็นคลิปแรกท่านผู้ชมลองดูกับขอเลขกับขอนแม่ตะเคียนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูชายทัดอองกันครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมเราเคยขอตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมไปรอบ ก่อนหน้านู้นนะครับที่ก่อนที่จะ ช่วงนั้นเนาะมีตอนที่เรามาขอนะครับที่มีเห็น7มี5มี1หรืออะไร0 0 5 1อะไรเนี่ยท่านผู้ชมเราเคยขอจากตรงนี้ไปนะที่มันเข้า3ตัวด้วยนะตอนนั้นนะครับมันมีอยู่งวดหนึ่งอ่ะแต่จำไม่ได้เนาะแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ เว้นไปนะครับไม่เข้าแล้วก็ติดโควิดก็เลยไม่ได้เข้ามานะฮะ นะครับ เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ตรงนี้นะครับวันที่เรามาในรอบนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะลองหาตรงนี้ดูท่านผู้ชมเนาะเผื่อจะมีเลขขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวเราจะลอง ขอตรงนี้ พี่เล็กขอแป้งหน่อยพี่เล็ก เดี๋ยวจะลองรูปดูนะท่านผู้ชม ผ้าขึ้นให้หน่อย ตรงนี้นะที่เราเคยขอไปท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็มีคนขอเนี่ยเห็นไหมบริเวณนี้นะ ก็มีคนขอเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆเวลาขอหวยท่านผู้ชมเนาะแนะนำว่าใครที่ไปขอหวยนะก็ต้องใจนิ่งๆเนาะใครที่ดูเลขก็ต้องใจนิ่งๆใจเย็นๆด้วยนะ ถ้าเผื่อไม่ได้ดั่งใจเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยบางครั้งเราถ่ายไกลไปนิดนึงท่านผู้ชมเราก็ คือเราดูจากตัวเราเองเนี่ยเรามันว่ามันใกล้แล้วนะแต่คนดูอยู่ทางบ้านว่ามันไกลเนาะ พอเราดูจากที่กล้องมือถือนะมันก็เลยดูใกล้นะแต่ว่าคนดูทางบ้านว่า ไกลจังทำไมถ่ายสักไกลเลยอะไรเงี้ยท่านผู้ชม เพราะมองแนวนี้ก็จะเห็นเลข6นะนี่เลข6เลข4เลข6อยู่นะนี่ เห็นไหม เป็นรอยเหมือน4เหมือน6นะครับนี่มัน4เหมือน6เวลามองผ่านๆท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่เนาะ4กับ6เนาะ จับที่จับไปดิ นะครับนี่นะครับ4กับ6อันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนเลข5เนาะนี่ เหมือน5หรือเหมือน8นี่อันนี้ก็จะเป็นรอยเหมือนเลข4อันนี้เหมือน6นะครับกล้องอาจจะแวบๆแวบๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ มีนิ่งเลยนะครับดูดีๆนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าถ้าผมใช้โหมด ที่กันสั่นปุ๊บท่านผู้ชมมันไม่สามารถซูมได้เนาะแต่ว่า ภาพมันจะนิ่งกว่ากันนะ นี่เลข4เลข6นะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ4 6นะครับ ชอบไหมท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบดีหาจุดใหม่ดีกว่าเนาะ เอาที่แบบชัดๆดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาฝั่งโน้นกับชายทัดอองกันดูท่านผู้ชมไป
เนี่ยใส่คำ
เป็นไง
ได้เลข7
ฮะ
ได้แค่เลข7
ท่านผู้ชมนี่นะอองบัดดีใหม่อีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ชมไม่เห็นหรอก
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคท่านผู้ชม อย่าดูรับชมคลิป ในอาจารย์อองยืนอยู่ท่านผู้ชมหาเลขนะครับเอานั้นเลข 7ขึ้นแล้วนะ
ได้เลข 7ก็เห็นแค่เลข7
ท่านผู้ชมนี่เป็น ขอกับขอนแม่ตะเคียนนะท่านผู้ชมเราได้เลข7ตัวเดียว <laughs> เพิ่งได้เลข7นะอาจารย์ท่านอองดูอยู่ท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวอะไรมั่งมีตัวเดียวเองนะครับท่านผู้ชมยังเห็นอยู่ตัวเดียวฮะ
เห็นได้ 7887เขาเห็น7887
ท่านผู้ชมต้องบอกว่าชายชัดอองเนี่ยเป็นคนที่หาเลขค่อนข้างจะแม่นหน่อยนะท่านผู้ชมนะก็เลยอยู่ในกลุ่มเรานี่แหละเราก็เลยพามาขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเพื่อจะเป็นหนึ่งแนวทางในการขอโชคนะครับ เอาท่านผู้ชม ตอนนี้วันนี้เราใส่เสื้อทีมนะจริงๆนะมี3ตัวนะพี่เล็กด้วยแต่พี่เล็กไม่ใส่มานะครับวันนี้เราใส่เสื้อทีมมานะครับพี่เล็กไม่ได้ใส่มานะ มานะครับก็นี่เราจะใส่เสื้อทีมคู่กันต่อไปอนาคตอาจจะต้องใส่แบบนี้นะทุกครั้งที่ขอเลขนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับนู่นนะครับพี่เล็กไม่ใส่นะครับยุงหลัง <laughs> ไปแล้ว นะครับ ก็ต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะแล้วก็ขอโชคขอลาภให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อที่จะ ไปเสี่ยงโชคในรอบต่อไปท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ชายชาติอองก็ เล็งอยู่นะท่านผู้ชมนะ เล็งกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เจอยังออง นะครับเดี๋ยวกำลัง สังเกตกันอยู่นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยตัวนี้มัน6นะฮะ
แล้วเมื่อกี้เขาเห็น 6886 เนี่ย
มัน 6มัน 6 มัน8มัน6เนาะ
เอาเขาเห็นแบบนี้นี่เลข8นี่เลข 6 68 อย่างเงี้ย
6 มัน 8 ใช่
แต่
ท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนนะ อันนี้ช่วงนี้เป็นกลางวันนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเราก็มาขอโชคให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเพื่อจะได้รับโชค ปกติเรามาที่นี่ค่อนข้างจะมากลางวันนะไม่เคยมากลางคืนเลยมั้ง เนาะตามคลิปที่เราเคยขอมาไม่เคยมากลางคืนเลยนะ มาแต่กลางวันอย่างเดียว นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมแต่ก่อนเรามาเคยมาขอตรงนี้เนาะ ที่เราเคยมาขอกันนะครับ ตรงไหนเนี่ยนี้ปะอ๋อ ใช่ไหมที่เราเจอ86ข้างในนู้นเนาะนู่นเนาะท่านผู้ชม เราเคยเห็น86ในนู้นนะที่เราเคยพาท่านผู้ชมท่าน มาขอเนาะ นะครับแล้วก็มาขอตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ไม่เข้านะครับแต่ตรงจุดเมื่อกี้เข้านะครับ แล้วก็วันนี้ก็ตรงนู้นเข้าตรงนี้ก็เข้านะครับ แล้วก็ริมฝั่งนู้นเข้าเนาะมาหลายรอบมาหลายจุดท่านผู้ชมแต่ก็ มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะ มันอยู่ที่เราตีอะท่านผู้ชมถ้าเราตีแม่นมันก็เข้าแหละท่านผู้ชมถ้าตีไม่แม่นมันก็ไม่เข้า <laughs> ใช่ไหมนะครับ อองเป็นไงเจอยัง
ไม่รู้
ท่านผู้ชมอองก็ยังหาอยู่นะ
มันก็ไม่มีอ่ะ
ฝากท่านผู้ชมท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นี่เลขนี้
เจอไหม
เลขเก่า
ฮะ
มันจะเลขเก่า แล้วเราก็ต้องถ่ายฝั่งนู้น
ตัวนี้ก็เหมือน6เหมือนนะ
มันเห็นอันนี้มัน68เนี่ย86 6เมื่อกี้เป็น
นี่อันนี้ไงเหมือน7
นี่มัน7อันนี้เลข8
เนี่ย 8เฮ้ยมี7มี8
นี่เลข3นะพี่
นี่มีเลข3โอเคท่านผู้ชมนี่เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้ชายทัดอองก็กำลังพยายาม ส่องอยู่นะครับ อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะครับ เป็นไง เอามือออกดิเผื่อท่านผู้ชมจะดูด้วย
ไม่เจอ
เผื่อท่านผู้ชมจะตีเลขไปกับพร้อมๆกับพวกเราเนาะ บางคนอาจจะบางท่านอาจจะเห็นเนาะท่านผู้ชมเรา
พี่เห็น
เฮ้ยตัวนี้เห็นตัวนี้เห็นตัวนี้เลข7
เลข 3 เห็นเลข7อยู่แต่อันนี้เอาเห็น3 3 7อะไร3 7
นี่3
อันนี้มันเลข8 7 8 7 8
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยต้องไปถ่ายฝั่งนู้นปะเอาถ่ายเอาถือ
เดี๋ยวไป
เห็นป่ะดูดิ ดูบนนั้นเห็นไหม
เห็นดิ นี่เลข7
นี่ท่านผู้ชมเลข7
อันนี้เลข8เนี่ย ฮะ ดูในกล้องจะผิวใช่ไหม ดูดินี่เลข8นี่เลข7
ใช่
7 8 8 7
7 8มี3เมื่อกี้เห็น3ตรงนี้
อันนี้เลข3นี่เลข3
ไม่ชัดเลยเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอ่ะ
นี่แล้ว อันนี้เลข7ใช่ไหม
เอามือห่างๆนี่เลข7ท่านผู้ชมนี่เลข 7
อันนี้ 7 อันนี้เลข8
เดี๋ยว
อันนี้เลข3 3 9 7กับ3 8
ขออันหนึ่ง
เลข4
ฮะ ชัดปะ
ชัดมาก
อันนี้เหมือนเลข3เลย
เลข3
เลข 3อันนี้เลข7ตรงนี้เลข8
อันนี้เลข7 ใช่ไหม
ขยับไปหน่อยตรงนี้ใช่ตรงนี้แหละได้
3 7
อันนี้เลข7นะท่านผู้ชม7ก็ได้9ก็ได้นะ ใช่ไหมเหมือน9เหมือนกันนะเนี่ย เหมือน9เหมือนอันเนี้ยเหมือน9เหมือน7อันนี้เลข 8 แล้วตรงนี้เลข3
8อันนี้เลข3
3ตัวนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เหมือน9เลยนะเนี่ย9
8
8 3ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง เห็นไหม
3 7 8เอาเห็น3 7 8
อันนี้เลยนะ3ตัว จริงๆตัวนี้ท่านผู้ชมนะดูมันเหมือนเลข9นะ
นี่เลข 5ป่ะ
อย่างเนี้ย ไม่เหมือนอะตรงนี้เหมือน9อันนี้นี่ตรงนี้เหมือน เลข5ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
แต่เห็น3 7 8 3 9 8นะ มือไม่นิ่งพี่ เอามือไม่นิ่งแล้ว
เห็นไหม
3 7 8เห็น
มีเนี่ยมันเหมือน 7เหมือน9นะ
อันนี้ 7
มัน7ก็ได้9ก็ได้ท่านผู้ชมตัวนี้เหมือน8นะครับในตัว3แน่นอน ชัดเลข3 9 7อันนี้8นะครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอีก ตรงนี้ก็เหมือนเลขนะเนี่ยริมเนี่ย
เลข 5 ป่ะพี่ นี่เลข5ป่ะพี่
ไหน
ตรงนี้
เนี่ย ไม่ค่อยเหมือน แต่ตรงนี้เหมือนเลขมีเหมือนกว่านี่เหมือนเลข5อยู่นี่ แต่เอาแค่3ตัวตรงนี้พอละ
เอาแค่3 ตัว3 8 7
เนี่ยมีอันนี้เป็น9เป็น7เนาะเป็น8นะครับนี่เป็น8ตัวนี้ก็เป็น3ได้นะครับ เนาะ ชัดมากนะครับโอเคนะครับสรุปแล้วตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะได้7 9แล้วตรงนี้เป็น8ตรงนี้เป็น3นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ตอนนี้เราก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชมแล้วเนาะคลิปของขอนแม่ตะเคียนก็เป็น378นะแล้วก็ฝากท่านผู้ชมท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ